พร้อมแล้วเนาะพี่พร้อมนะคะ
โอเคพร้อมเนาะ
สวัสดีสื่อค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวั สดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ขอบคุณวันนี้ที่มางานเปิดตัวภาพยนตร์ผ้าผีบอกของพวกเราด้วยนะคะ
อ่ะภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะสนุกสนานยังไงบ้างน้ำหนึ่งก่อนเลยอ่ะ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้
อันนี้คือท่าเหรอคะ
ต้องงี้ด้วยนะ
กำลังจะสะกิดเพื่อนเลย
โซโล่
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
เออ
เป็นภาพยนตร์ผี comedy ค่ะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ใครที่แบบเฮ้ยกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถเข้ามารับชมภาพยนตร์ของพวกเราได้ค่ะ รับรองว่าจะสนุกสนานกลับไปแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือ costume แล้วก็ location จัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ
อย่างวันนี้เรียกว่า costume แต่ละคนห้าสาวห้าเจ้าหญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงจัดเต็มมากมันจะสื่อถึงหนังยังไงบ้าง
โอ้ my
โอ้
ตั้งแต่สีแล้วเนาะ
god
อย่างแรกเลยคือสีชุดของพวกเราค่ะ พวกเราแบบ keep character 5สีมาก ตั้งแต่ใน MV หมกกบแล้วก็ในภาพยนตร์ด้วย แล้วก็มาถึงงานวันนี้ด้วย พวกเราก็มา 5 สี
ใช่ปกติเราจะใส่แบบเดียวคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือแยกสีเลยค่ะก็ค่อนข้างแบบตรงกับในหนังเลยใช่
keep character
เห็นบอกว่าเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะของ จีจี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างเรื่องแรกเลย
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่ที่ได้ยินว่าจะได้เล่นเป็นสาวสองอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมาในบทนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปถึงจริงๆพี่เขาก็ช่วยดูว่าเออจะให้เล่นประมาณนี้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็พี่ผู้กำกับอะไรเงี้ยก็พี่อ้ำก็ช่วยให้คำปรึกษาตั้งแต่ตอน read through อ่านบทอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโล่งใจมากขึ้นบวกกับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ก็รู้สึกว่าเออมีกำลังใจค่ะใช่
สำหรับเรื่องนี้ก็เป็น comedy เนาะ สำหรับสาว BNK ยากไหมฮะ
อุ้ยปกติไม่ใช่คนตลกกันเลยนะ
ยากไหม
ปกติเป็นคนจริงจัง
อุ้ย
จริงจังเนาะ
จริงจังจอมแก่น
เชื่อไหมล่ะไม่เชื่อเนี่ย
มันมีความยากความท้าทายยังไงบ้างในการแสดงอะคะ
เออ
เอาจริงๆมันยากตรงที่พอบอกว่าเป็นแบบ
กันขำ
หนังตลกปุ๊บทุกคนก็จะต้องแบบว่า เอ้ยมันจะตลกแบบ
คาดหวัง
ตลกตลก
เบอร์สุดแน่นอนเลย ก็รู้สึกว่ากดดันในความที่จะต้องทำให้มันแบบคนดูจะต้องรู้สึกตลกไปกับเราด้วยไม่ใช่แค่เราตลกกันเองเงี้ย
ตลกไหมเดี๋ยวถามพี่หยิ่นพี่วอดีกว่าว่าร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างพี่อินก่อน
ไว้ผมขำไม่หยุดเลยนะ
<laughs>
ขำพวกหนู
นั่ง ครับ อะไรนะ
ร่วมงานกับน้องๆ BNK เป็นยังไงบ้างพี่อิน
ก็เอาตอนแรกก็เกรงครับเกรงพอสมควรคือแบบก็เหมือน moment แรกที่ได้เจอแบบ member เขาวันนี้แหละเป็นเหมือนกันเลยเพราะว่าก็ ทำผมต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดได้เหมือนแบบ5คนเนี้ยแบบได้รู้จักกันได้ร่วมงานกันนานๆก็สนิทกันก็เป็นผมเรียกก็ได้พี่ได้เพื่อนได้น้องในกองครับก็ได้เป็นได้มิตรภาพด้วยสนุกครับความเกรงก็ลดลงไปในระดับหนึ่งดีกว่าใช่
ในเรื่องเราเป็นอะไรฮะเจ้าหลวงเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วต้องมีสาวๆเข้ามาบอกว่าจะมาแย่งชิงหรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่า character เมื่อกี้ผู้กำกับก็บอกให้มีส่วนร่วมในการออกแบบอะไรครับคือสิ่งแรกที่ผู้กำกับออกแบบคือ มึงต้องเล่นหื่น แล้วคำถามในหัวผมคือ ผมหื่นกับคนกลุ่มนี้ได้ยังไง
อ่า
ผมก็เลย ทำให้มันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันอะไรเงี้ยก็กังวล
แต่ว่าน้องๆน่ารักเนาะ
ครับ
เห็นน้องๆบอกว่าแบบว่าชอบเล่นเกมกันในกองอะคะยังไงบ้างเล่นเกมเพื่ออะไรสานสัมพันธ์กันจะได้แบบว่าเข้าบทได้
ก็ผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นพอยที่ทำให้เชื่อมกันได้ตรงจุดนี้มันก็แบบผ่านเกมอะไรล่ะผ่านเกมแล้วจะให้แบบมานั่งคุยกันเพื่อสานสัมพันธ์ผมรู้สึกว่ามันน่าจะยากเพราะว่า จะคุยด้วยเรื่องอะไรสำหรับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีแบบก็มีเกมด้วยแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงอีกคนนึงด้วยที่แบบช่วยอะไรเงี้ยก็
แล้วอย่างวอคะ
พี่วอล่ะครับ
ครับก็จะมีเกมครับเพื่อช่วยสานสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาก็ เล่นอย่างเดียวไม่ได้ตอบบท
อย่างหยิ่นกับวอร์ค่ะมันเป็นหนังเรื่องแรกเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากตอนที่เราเล่นซีรีส์ยังไงบ้างอะคะ
ก็ ผมว่าต่างมากนะ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคการแสดงหรือว่าการถ่ายทำอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งมันจะให้ภาพแบบซีรีส์อะแต่ว่าในหนังเนี่ยเหมือนว่ามันต้องเน้นเก็บรายละเอียดสถานที่หรือว่าบรรยากาศภายนอกแล้วเราก็ต้องเล่นไปในอีก way หนึ่งครับก็ต้องปรับตัวเยอะอยู่ครับในการที่จะแบบว่าเล่นซีรีส์มาก่อนแล้วก็มาเล่นภาพยนตร์
อย่างหยิ่น
แต่ว่าวอเนี่ยค่ะคือเคยทำงานกับพี่มะเดี่ยวมา
รู้สึกว่าการเล่นหนังยากไหม
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างได้กลับมาร่วมงานกับพี่มะเดี่ยว
รู้สึกดีใจครับเพราะว่า ตอนแรกๆเนี่ยเราก็ทำงานกับพี่มะเดี่ยวมาก็รู้สึกสนุกแล้วครับเพราะทีมงานเขาสนุกมากแล้วก็ผมชอบความจริงจังของพี่มะเดี่ยวแล้วก็ตอนเล่นก็คือเล่นให้สุดแล้วก็ตอนพี่จริงจังก็จริงจังให้สุดนะครับเพราะว่าเขาก็แบบว่าคำนึงถึง ตัวนักแสดงด้วยว่าถ้าเกิดมัน late เลยเวลาไปเขาก็จะทำให้มันตามเวลา
หลายคนที่เขาแบบว่ามารอดูส่วนหนึ่งเนาะเขาก็รอดูแบบว่าพี่หยิ่นพี่วอร์มาเล่นหนังกันอย่างเงี้ยคนดูจะได้เห็นความแปลกแล้วก็ความแตกต่างในสำหรับคู่นี้บ้างอ่ะ
ความแปลกแล้วก็ความแตกต่าง
อืม
แปลกก็เราไม่เคยเล่น
เปลี่ยนเนาะ
แบบนี้มาก่อนใช่ไม่เคยเล่น comedy แล้วก็ แตกต่างเหรอ ผมว่ารอดูก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาวัดกันว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงครับแต่ก็มีความแตกต่างอยู่ ใช่ถ่ายทำก็แตกต่างแล้วมันก็ต้องแตกต่างครับ
ของหยิ่นเนี่ยด้วยความที่แบบว่า ใส่ชุดที่เป็นชุดแบบ เต็มแน่นเต็มยศตลอดเลยอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าถ่ายเดือนเมษาด้วยเป็นยังไงบ้างคะความหนักหนาสาหัส
ก็หนักครับ <laughs> ก็ชุดมันก็หนักอยู่จริงๆนั่นแหละแต่ก็ ผมจะงอแงมากขนาดนั้นก็ไม่ได้อะแต่ก็งอแงอยู่แหละไหม
ก็
ไม่ค่อย
ค่ะ ก็พอสมควร
แต่พี่วอบอกว่าคุณไปงอแงกับเขาบ่อยนะคะ
อะไรนะฮะ
เขามาฟ้องว่าคุณไปงอแงกับเขาบ่อยนะคะว่าชุดร้อนมากเลยคุณวอบอกวันนั้นอ่ะ
ใคร ใครไหน ผมงอแงกับทุกคนเลยทุกครั้งที่ผมงอแงผมก็จะมองว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เราที่แต่งแบบคนหลายๆเนี่ยสาวๆก็แต่งเหมือนกันใช่
คนครับ
อ๋อลำบากพอกันใช่ไหมคะ
ก็ ผมว่า
ค่ะ
มีความลำบากที่แตกต่างกันดีกว่าใช่
และ
อย่างน้องๆ BNK ค่ะเรื่องนี้มันแบบสอดแทรกความเป็นเหนือความเป็นอีสานเนาะมันเป็นความน่าสนใจของเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เอาคนที่ไม่เคยพูดเหนือกับอีสานมาพูด
เรื่องของภาษาด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชั้นหนึ่งต้องพ่นไฟยังไงบ้าง
ก็คือมันไม่ใช่แค่พ่นไฟธรรมดาแต่ว่าต้องด่ากับน้องวีแล้วก็คือรู้ก่อนคืนนั้นรู้ก่อนแค่คืนเดียวว่าต้องแบบเอ้ยอย่าพูดภาษาเหนือนะแล้วก็น้องวีพูดภาษาอีสานนะอะไรเงี้ยก็เลยต้องใช้แบบว่าพี่ๆที่อยู่ในกองแบบว่าพี่คะช่วยหน่อยแล้วก็ไปนั่งคลุกคลีกับพี่เขาให้พี่เขาอัดเสียงให้ฟังอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่ะพี่ถามนิดนึงเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับผ้าอยู่แล้วถูกไหมผ้ามันจะเป็นปริศนายังไงบ้างอ่ะ
ก็ต้นเรื่องเลยค่ะ
ก็ ต้นเรื่อง
เพราะว่าเขาเสียชีวิต แล้วเขา <laughs> คือ
ค่ะหอมนวล
หนูก็จะ
หอมนวล
หอมนวลเสียชีวิตค่ะ แล้วก็ อยู่ในผ้าผืนนี้ค่ะ ใช่แล้วคือเหมือนก็ถ้าใครมาจับก็คือจะบอกว่าต้องทำอะไรอะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ่า
ก็ต้องรอติดตามแต่จริงๆถ้าใน trailer ก็จะบอกว่าให้ช่วยหาว่าใครเป็นคนฆ่าหอมนวลประมาณนี้ค่ะ
อ่ะเรื่องนี้มันจะสนุกสนาน comedy น่าติดตามยังไงบ้างสาวๆเป็นตัวแทนก่อนละกันอ่ะ
ค่ะ ก็ฝาก
ใคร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 
ด้วยค่ะฝากภาพยนตร์นะคะ
อ่า
เรื่องผ้าผีบอกนี้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ผี comedy ค่ะ เรื่องแรกที่พวกเราทุกคนได้รับโอกาสในการเล่นครั้งแรกก็พวกเราก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาเข้ามารับชมก็จะได้รับความสุขความเฮฮากลับไปค่ะ
อ่าพี่วอหน่อยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ผมเหรอครับ
พี่วอพี่หยิ่นหรือใครก็ได้ครับ
ไปจบ
อ่าสรุปใครโอเค
อะไรวะเนี่ย ก็
เล่น
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับรับรองว่าแบบ
เล่น
ใครที่แบบกำลังจะตามหาภาพยนตร์ที่ comedy แล้วก็เบาสมองผมแนะนำเรื่องนี้เลยคุณแบบถอดสมองส่วน chemical cerebrum เอาไปวางไว้ก่อนแล้วคุณก็เข้าไปแบบสมองปลอดโปร่งคุณจะได้รับความเฮฮาอย่างแน่นอนฝากด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรก
ครับ
ของพวกเราด้วย ก็ ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่มากๆครับอยากให้ทุกคนมาดูมาเสพนะครับ
อย่างเมื่อกี้พี่จ๊อบบอกว่าการที่แบบ I am มาลุยงานหนังเนาะเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ให้พวกเราได้แสดงความสามารถพวกเรามองว่ามันเป็นประโยชน์กับพวกเรายังไงบ้างคะ
ก็ด้วยสมาชิกวงเราอะค่ะมีเยอะมากๆ แล้วก็ความที่ I am มาลุยทางด้านหนังมากขึ้น ก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่จะให้แบบว่า member ของพวกเราได้แสดงศักยภาพขึ้นมามากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้มีแค่ร้องแค่เต้นอย่างเดียวแต่ว่ามีการแสดงมาเพิ่มด้วยรู้สึกว่า ค่ะใช่ค่ะ
ฝั่งนี้มีมุมมองยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็ของหนูรู้สึกว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวหนูก็แบบไม่คิดว่าแบบตัวเองจะได้มาเล่นหนังหรือเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาได้รับหนูได้รับโอกาสมาปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามีจุดที่เราต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้รับหน้าที่ปุ๊บแล้วเราก็พัฒนามันแบบสำเร็จก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ก็รู้สึกดีที่แบบว่าเขามีผลงานนี้เพราะว่าจะได้มอบโอกาสให้กับคนอื่น
โอเคเนาะ โอเคครับขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ
ทำไม
เชิญหน่อย